ทำไมผู้ที่ยังไม่เชื่อถึงต้องมาลองอ่านพระคัมภีร์ ผู้คนมากมายปรารถนาที่จะแสวงหาความจริง ยกตัวอย่างเช่น นักวิทยาศาสตร์เกิดความสงสัยก็ได้ตั้งข้อสมมติฐาน แล้วไปทดลองเพื่อจะได้ตั้งทฤษฎีออกมา ผู้คนพยายามค้นคว้าข่าวจากหลายๆช่องทาง เพื่อต้องการรู้ว่าเรื่องราวบางอย่างนั้นมีความจริงแท้แค่ไหน แม้กระทั่งเรื่องราวของความเชื่อ ผู้คนมากมายก็พยายามที่จะแสวงหาว่า พระองค์ไหนศักดิ์สิทธิ์ พระองค์ไหนจริงแท้ พระองค์ไหนมีความเที่ยงแท้กันแน่ เนื้อหาสาระของพระคัมภีร์นั้นครอบคลุมกว้างมาก แต่ประเด็นสำคัญของเนื้อหาในพระคัมภีร์เกี่ยวกับความเที่ยงแท้นั้นก็คือหลักความจริง ในโยฮันบทที่ 17 ข้อที่ 17 ในที่นี้พระเยซูตรัสว่า ขอโปรดแบ่งแยกเขาให้บริสุทธิ์ด้วยหลักความจริง พระคำของพระองค์ก็คือหลักความจริง ดังนั้นเนื้อหาของพระคัมภีร์ที่อยู่ในด้านของหลักความจริง ก็ได้เปิดเผยให้เราเห็นถึงความเที่ยงแท้ทั้งปวงในจักรวาล ความเที่ยงแท้ของพระเจ้า ความเที่ยงแท้ของมนุษย์ ความเที่ยงแท้ของจักรวาล และความเที่ยงแท้ของโลกนี้ พระคำของพระเจ้าเป็นความจริง แล้วทำไมทุกวันนี้ถึงมีคำโกหกมากมาย การหลอกลวงซึ่งเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกับความจริง ต้นกำเนิดของสิ่งเหล่านี้ก็มาจากซาตาน ในพระคัมภีร์ก็ได้บันทึกไว้ว่า ในโยฮันบทที่ 8 ข้อที่ 44 หลักความจริงไม่ได้อยู่ในมัน เพราะมันเป็นผู้พูดมุสาและเป็นพ่อของการพูดมุสา แล้วซาตานใส่คำพูดมุสาเหล่านี้ไว้ในมนุษย์อย่างไร ในหนังสือเยเนซิสได้บอกเราว่า มันได้บิดเบือนคำพูดของพระเจ้า และได้ล่อลวงมนุษย์ให้ไม่เชื่อฟังพระเจ้าผู้เป็นความเที่ยงแท้ สุดท้ายความบาปก็เข้าสู่ภายในเรา ซึ่งก็คือตัวของซาตานเอง ที่ได้ตกทอดมาถึงเราทั้งหลาย ทำให้ทุกวันนี้ก็เต็มไปด้วยการโกหกความเท็จและสิ่งต่างๆมากมาย ดังนั้นเราจะสามารถหาความจริงได้ที่ไหน ความจริงนั้นมีอยู่ในพระเจ้า หรือจะพูดให้ถูกต้องก็คือ อยู่ในพระคัมภีร์ ในโยฮันบทที่ 1 ข้อที่ 1 เมื่อเดิมนั้นพระคำเป็นอยู่แล้ว และพระคำนั้นได้อยู่กับพระเจ้า และพระคำนั้นเป็นพระเจ้า หากในวันนี้ท่านที่ยังไม่เชื่อแต่ปรารถนาจะรู้จักกับหลักความจริง หลักความจริงก็มีอยู่ในพระคำของพระเจ้าแล้ว เมื่อท่านได้มาอ่านพระคำท่านก็จะรับการเปิดเผยอีกมากมาย หลักความจริงก็จะปลดปล่อยท่านให้เป็นไทย สรรเสริญพระเจ้า